สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ พวกเราเป็นทีม ที่พยายามต่อสู้และก็พยายามที่จะพัฒนาต่อไป เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราเนี่ยมันชัดเจนว่าเราจะก้าวไปสู่เพื่อจะต่อสู้ในการที่จะคัดเลือกโอลิมปิก เพราะฉะนั้น
สตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬานะคะออนเชื่อมั่นค่ะเพราะว่าน้องๆได้ประสบการณ์จากการไปเล่นต่างประเทศมาเยอะแล้วออนคิดว่าวันนี้และปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับของพวกเราค่ะขอให้น้องๆทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็สู้อย่างเต็มที่พวกเราจะเห็นได้ชัดว่าน้องๆสู้เต็มที่แล้วถึงแม้จะแพ้หรือชนะพวกเราก็จะอยู่กับน้องๆอยู่เคียงข้างกับสมาคมแล้วก็สตาฟโค้ชตลอดไปค่ะ ขอบคุณนะคะ
มันก็ค่อยๆเพิ่ม แต่เรื่อง VNL แต่วันนี้ก็ต้อง